สวัสดี ขอบคุณมากที่ช่วยเรา คุณจะพบความช่วยเหลือทุกรูปแบบในคำอธิบาย ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน Palantir Technologies PLTR ทิกเกอร์ PLTR การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 7 กรกฎาคม 2024 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Palantir Technologies PLTR อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Data 53 องค์กรมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแทนมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวของบริษัทที่กำลังศึกษาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีโครงสร้างสัญลักษณ์ของบริษัทนั้นฟรีและไม่มีค่าใช้จ่าย ฉันขอให้คุณแบ่งปันบทวิจารณ์บนเครือข่ายโซเชียลของคุณ ขอบคุณสำหรับการโพสต์ใหม่และความช่วยเหลืออื่นๆ มันช่วยได้มากในการทำงานต่อไป เอาล่ะเราไปกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Palantir Technologies Inc มูลค่า 60.64 พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 584 พันล้านดอลลาร์ Palantir Technologies PLTR คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 10.391 เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่ในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 3.56 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 54 พันล้านดอลลาร์ Palantir Technologies Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 6.654 เมื่อเปรียบเทียบหุ้นแลกเปลี่ยนและมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นดังนี้ แบ่งปัน Palantir Technologies Inc ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ 10.391 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ 6.654% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 36% การประเมินส่วนแบ่งตลาดขององค์กรและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรมีมูลค่า 0.214 พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคือร้อยละ 6 ของเงินทุน คะแนนภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทดีมาก 2 คะแนน ราคาหุ้นของบริษัทต่อยอดกำไรคือ 214.9 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ 128.1 ซึ่งสูงกว่าหมวดย่อยถึง 40% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 299 ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 502 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง 68% การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน ความสมดุลของมูลค่าบริษัทต่อรายได้ 26 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 6.7 และสูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 288% การประเมินราคาตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 2,330 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 3,920 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตอนนี้ถึง 68% การประมาณยอดขายในอนาคตที่คาดหวังเทียบกับประสิทธิภาพในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ ฉันขอให้คุณสมัครสมาชิกกับเราและคลิกที่กระดิ่ง อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ 12.8 โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ 5.2 ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 7.5 การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานตามประเภทย่อยคือร้อยละ 1.386 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 650% ข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลในมูลค่าตลาดขององค์กร Palantir Technologies PLTR อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ 16,235,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย 2,166,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ 649.5 การประมาณทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 79.9 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 16.9 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 373% การประมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 625,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 322,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 94% การประมาณยอดขายต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน มีหุ้นขายร้อยละ 3.8 เทียบกับค่าเฉลี่ยหมวดย่อยที่ร้อยละ 5.7 นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงการบีบสั้นที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 70 ให้กับบริษัท Palantir Technologies Incในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 อยู่ที่ประมาณ 54% อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าต่ำกว่าของบริษัท Palantir Technologies Inc เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Palantir Technologies Inc และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Palantir Technologies Inc มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 73.4 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดหมู่ย่อยลบ 0.7% สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างแน่นอน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์โดยรวมมีดังนี้ 2.5 จาก 10 คะแนนคะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ 1.1 คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวมของเรา เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ที่ 0.4 คะแนน เทียบกับคะแนน 2.5 จาก Palantir Technologies Inc มาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่ทำโดยระบบข้อมูลการประเมิน GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอนลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ Palantir Technologies PLTR ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดคำสั่งซื้อเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Palantir Technologies PLTR นี่ไม่ใช่บริษัทที่ถูกประเมินมูลค่าต่ำเกินไปในหมวดหมู่ย่อย ขอบคุณมากสำหรับการชมวิดีโอนี้และสำหรับการใช้ระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets คุณคือฝูงชนที่เจ๋งที่สุดในโลก